นะลูกค้าตัวนี้นะคะ134 บาทลูกค้าเลือกได้เลยจ้า
ใช่ครับ
มีปะ มีของใหม่ปะ
อ่ะ มีออกมาอีกไม่ หมดอันนี้ ครับเคสที่100ที่แบบขายดีกลับมาแล้ว มาพร้อมกับลายใหม่ ส่งตรงจากโรงงาน
นะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ KC 400 แล้วบอกเลยว่าเป็นสินค้าลายใหม่ สีใหม่นะคะแกะให้คุณลูกค้าดูเลยเอ้ยพี่หอย
ต้อง
แกะให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะ
กด อืมอืม
นี่ ตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูพาเทลนะคะอีกสีหนึ่งจะเป็นสีฟ้าพาเทลแล้วก็มีสีเขียวด้วยนะคะหลักๆเลยชมพูฟ้าเขียวของเรานะคะแต่สีจะเป็นคนละโทนแล้วนะลูกค้าไม่ มันหลุดเหรอ
ของปปไม่ของปป
เดี๋ยว นะคะ ตัวนี้นะคะ KC 400นะคะ KC 400 รุ่นนี้ ฟังก์ชันของเขาเหมือนกันเลยลูกค้ามีหูหิ้วจับขนาดมือแบบนี้ค่ะ ตัวฝาของเขานะคะสามารถวางแก้วได้2ใบแบบนี้ แบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ตัวล็อกของเขานะคะดันขึ้นเหมือนปกติเลยจ้ะ ดันขึ้น เอาลงเปิดฝาข้างในนะคะ PU โฟมเต็มใบนะคะโฟมเดียวกับตู้เย็นที่คุณลูกค้าใช้ที่บ้านเลยแต่แค่เราไม่มีกระแสไฟเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะคะเก็บความเย็นได้นาน8ชั่วโมงลูกค้าเก็บความเย็นได้นาน8ชั่วโมง แต่นะคะแต่ขออนุญาตบวกลบให้นะจ๊ะมีให้คุณลูกค้าเลือก3สีลายเดียวกันนะคุณลูกค้าลายเดียวกันอันนี้สีชมพู อันนี้สีเขียว และก็มี สีฟ้านะคะ ชมพูเขียวฟ้าคุณลูกค้าเลือกได้เลยในราคาเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
149 บาทจ้ะ
อืม
149 บาทคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีชมพูสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีฟ้านะคะ
440 นั่นแหละ ลายน่ารักมาก ลายการันตีได้เลยว่าลายนี้ยังไม่เคยลงขายเลยลงขายครั้งแรกเมื่อวานเองนะ มันเป็นสินค้าใหม่แกะกล่อง
ลงเมื่อวานเลยเพิ่งลงสินค้าเมื่อวานเลยนะลูกค้า
ใช่ ใช่ครับ มีถึง3 สีเลยนะครับลูกค้าแล้วก็อย่าลืม่นะภายในไลน์เนี่ยเราให้ของไปด้วยนะถ้าคุณลูกค้าสั่งไม่ว่าจะ
ใช
ซื้อสินค้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดราคาเท่าไหร่เราแถม แก้วน้ำให้1ใบไปเลยพร้อมกับ
ใช่แล้ว
กล่องอเนกประสงค์อีก1อันภายใน7ออเดอร์แรก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกรอบ พรุ่งนี้เราจะกลับมาช่วงเวลาเดิมเลยครับคุณลูกค้า
ใช่แล้วนะคะ
เฮ้ยหรือว่าเช้ากว่าเดิมนะที่พี่บอกเช้ากว่าเดิมเช้า
เอาเช้ากว่าเดิมดีกว่า
กว่าเดิมนะครับฝากกดติดตามเลยว่าจะมากี่โมงเราจะไว้เซอร์ไพรส์ เราจะกดราคาสินค้าที่ถูกกว่าวันนี้มาบอกได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
จะมี เนี่ยที่วันนี้ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์
ไหน วันนี้ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์เอาพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ
ใช่คุณจะได้แอบเซอร์ไพรส์คุณลูกค้า บอกไว้ก่อนว่า ถ้าคุณลูกค้ามาดูพรุ่งนี้คุณลูกค้าจะได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน ในราคาที่ อาจจะไม่ถึง50 บาทแต่ได้สินค้าคุณภาพที่เป็นถึงขนาดเก็บความเย็นได้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ใช่ครับ
และพรุ่งนี้บอกเลยว่าเรามากันอีก3ชั่วโมงเต็มๆเหมือนกันนะคะ3 ชั่วโมงจุกๆเต็มๆอีกเหมือนกันเลยนะคะตอนนี้นะคะเหลืออีกเพียง20นาทีเท่านั้นใครที่ยังไม่ได้กดชำระเงินนะคะสามารถกดชำระได้เลยนะคะอีกเพียง20นาทีเท่านั้นนะลูกค้าค่ะ
ใช่ ใช่ เปรียบเทียบกับ400ที่อีกตัวที่ขายอยู่จะแบบตัดสินใจว่าจะซื้อแบบไหนดี
ใช่นะคะอุ้ยแต่ลูกค้าพอมาเทียบกันอย่างเงี้ย ดูเหมือนสีอันนี้มันไอ้นี่กว่า
มัน
ใหญ่กว่ามั้ย
เออสีมันชอบสี
สีพอสีมันดูสว่างด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยดูใหญ่นะคะแต่บอกเลยว่าไซส์เท่ากันนะคะเพราะว่าตัวนี้ KC รุ่น
ใช่ ใช่ ใช่
KC 400 รุ่นเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยโมนเดียวกันเลยนะคะแต่แค่คนละสีเท่านั้น
ใช่ ใช่
นะคะคนละสีคนละลายเท่านั้นเลยนะคะลูกค้าค่ะเลือกได้เลยจ้า
ลูกค้าสนใจสินค้าตะกร้าไหนสอบถามได้นะ
ใช่แล้วนะคะ
เอามาโชว์ให้ดูอีกทีนึงว่าสินค้าใหม่วันนี้ที่เพิ่งมาแกะกล่องวันนี้ มีอะไรบ้าง
ใช่เพิ่งมาแกะกล่องวันนี้เลยนะคะมีรุ่น KC 300 XQ KC M16 นะคะนี่มี3รุ่นนี้ที่เป็นสินค้าใหม่สินค้า New Arrival ของเราเลยนะคะสินค้า
ใช่
New Arrival ของเราเลยไม่สามารถที่จะแบบว่าอะไรนะไม่สามารถอะไรอ่ะ
ไม่สามารถอะไรไม่สามารถขายได้ไม่ใช่
<laughs> ขายได้ตัวนี้ขายได้
ขายได้
อันนี้ขายได้ใช่ไหม
ขายได้ขายได้ลงแล้วขายได้ แต่แค่ร้าน เอสกิโมเท่านั้นนะไปร้านอื่นไม่เจอนะสินค้าตัวนี้สินค้าตัวนี้จะอยู่ในแค่ร้านเอสกิโมเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะลิขสิทธิ์เดียวจากเราแน่นอน
ใช่
บาส
ลูกค้าสนใจสินค้าตะกร้าไหน
ลงไปเอาค่ะ พี่เกด
สอบถามได้นะครับ
ไปเอามาก่อน ทำไมไม่รู้ถามเขาดิ
เหมือนเด็กนะ เรียนเด็กไลน์ให้เด็ก
จริงๆแล้ว KC 400จะมีตัวนี้ด้วย
เดี๋ยวมันเป็นกลิ่นห้องเขาไง
มีตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้กำลังจะเข้าภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะกลับมา
ใช่ แต่สีมันอะ สีมันคนละโทนเลยลูกค้าข้างบนจะออกสีชมพูชานมข้างล่างจะเป็นสีชมพูออกชมพูพีชที่เป็นชมพูอ่อนๆอ่อนๆนิดหนึ่งนะคะเป็นชมพูอ่อนๆนิดหนึ่งลูกค้าตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่
แล้วแต่คุณลูกค้าความชอบของคุณลูกค้าเลย่แต่บอกเลยว่าอันบนเนี่ยยังไม่เข้ามา
ใช ใช่ไม่เข้า
นะคะจะมีอันล่างที่เข้ามาใหม่แทนนะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็มีสินค้าใหม่ของเราคุณลูกค้าเลือกได้เลยไม่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนตะกร้าไหนนะคะหรือใครอยากดูตะกร้าไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยแล้วเดี๋ยวเอิญเปิดให้ชมให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ใช่ครับ สนใจ
เย็นอยู่เลย ดูนะ กับอันนี้ นี่แกะกล่องเลยนะ
ใช่ สินค้าดีมีคุณภาพมาก
แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็แก้วตัวนี้คือดีมากๆเลยลูกค้า
อืม เป็นชั่วโมง ใช่
นะคะ นี่
ใครๆก็เลือกซื้อเอสกิโม
ใช่เพราะใช้แล้ว
เย็นใจมีไม่ใช่สิเย็นใจเย็นได้ตลอดวัน
มีแล้วเย็นใจเฟซได้ตลอดวันนี่เลยนะคะดีมากๆลูกค้าและใครที่แบบอันเนี้ยชอบ
ใช่
ชอบทรงของมันอยู่แล้วเวลาเราถืออ่ะถือมันจะดูแบบ มันดูเก๋กูดอยู่นะ
ดูไฮโซ
ใช่
จบ ดูไฮโซ
มันดูให้มันแบบดู
เป็นลูกคุณหนูคุณนาย
มันดูไฮแบบไฮมาก นะลูกค้าค่ะ
เพราะว่าไปยืนถืออยู่บนยอดดอย
ใช่อะไรอ่ะเกี่ยวอะไร
เพราะทำไม
นะคะตัวนี้นะคะลูกค้า CM16 กับ KC 300 SQ นะคะลูกค้ากดเลือกซื้อเลยเหลือเวลาอีกเพียง15นาทีเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะเหลือเวลาอีกเพียง15นาทีเท่านั้นลูกค้า ไม่เอาที่แกะเหรอ
นะ
ไม่เอาที่แกะเหรอ
นี่แค่ไหน
ที่แกะ กินพี่เทน อ่ะโอเคครับ
นะ ตอนนี้คือแม่ค้าทั้งคู่แล้ว อันนี้ เป็นสินค้า ที่อยากจะนำเสนอมากเลยนะครับเป็น KC 1500ครับผม เป็นกระติกน้ำขนาด 15 ลิตรครับนี่จะเห็นแบบดีไซน์ที่แบบ หรูมากแต่ความแตกต่างของตัว 15 ลิตรนี้ก็คือลูกค้าจะเห็นว่าอย่างแรกคือจะมีล้อนี่เห็นไหมมีล้อลาก มีหูหิ้วตรงด้านนี้ แล้วก็มีที่จับไว้สำหรับลากแบบนี้ แต่ว่าที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ KC 1500ตัวนี้สามารถ กางเป็นโต๊ะได้นะครับ คุณลูกค้าจะเห็นสองฝั่งแบบนี้นะ ตรงนี้จะสามารถกางเป็นโต๊ะได้แต่อันนี้เนื่องจากบริเวณโต๊ะมันแคบแต่ผมขออนุญาตหยิบตัวที่กางเรียบร้อยแล้วให้คุณลูกค้าดูนะครับจะมีสองสีนะอันนี้ก็คือมีสีแดง แล้วก็มีสีเหลือง สักครู่นะครับสีเหลืองสีเหลือง อันนี้จะกลางเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นสีเหลือง KC 1500นะครับ TW นะครับมันจะมีฟังก์ชันเป็นตัวขาตั้งโต๊ะมาให้เรียบร้อยแถมมากับตัวกระติกครับอันนี้คือแบบกลางแล้วจะมีสองสีเลยก็คือสีเหลืองตามที่โชว์อยู่นี่เลยแล้วก็สีแดงตัวข้างล่างนี้ จุได้ถึง15ลิตรครับ เก็บเย็นนานเป็นวันเลยครับประมาณ48ชั่วโมงครับ แต่ขอการันตีไว้ที่24ชั่วโมงบวกลบเพราะว่าความเย็นที่เก็บได้นั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะนำไปใช้งานในสภาพแวดล้อมหรือสภาพอากาศแบบไหนแล้วเปิดปิดฝาปล่อยแค่ไหนครับผมถ้าคุณลูกค้าเปิดบ่อยหรือเปิดทิ้งไว้ ความเย็นก็จะเก็บได้น้อยลงตามเช่นเดียวกัน ข้างในเป็นโฟม PU เต็มใบแบบนี้เก็บเย็นนานมากบอกได้เลยแล้วก็จุได้เยอะอย่างที่บอกจุได้15ลิตร เป็นล้อลากส่วนมากลูกค้าจะนำไปใช้แบบ ตามสนามกีฬาสนามกอล์ฟหรือว่าแบบ ปิกนิกไปแคมป์หรือว่า ทัศนศึกษาอะไรพวกนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่าไว้แค่เครื่องดื่มชูกำลังหรือเป็นเครื่องดื่มกระป๋องเพราะมันจุได้เยอะมาก แล้วก็ใส่น้ำแข็งได้เยอะเช่นเดียวกัน จบไปแล้วกับ KC 1500 GW
เสร็จพอดีเลยนะคะเสร็จพอดีเลยลูกค้าอยากดูตะกร้าไหนอีก ไหม
สอบถามได้นะครับ
ลูกค้าอยากดูตะกร้าไหนอีกไหม
ตอนนี้คือสินค้าเยอะมากแต่เราก็พูด่กันครบจนเกือบจะหมด
ใช
ตะกร้าตรงนั้นนะ
นะข้างไหน
อืม
ตะกร้าตรงนี้ เอาอีกรอบ
อีกแล้วนะคะอีกครั้งแล้วนะ
ตะกร้าที่ขายดิบขายดี
ตัวนี้นะคะ BK46 นะจ๊ะตัวนี้ BK46 มีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด2สีไม่ว่าจะเป็นสี turquoise หรือสีพีชนะคะสี turquoise กับสีพีชเดี๋ยวเมื่อกี้เรา present สีพีชไปแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราเอาสี turquoise มาให้คุณลูกค้าดูนะคะหูหิ้วหิ้วได้หลายแบบมากนะคะหิ้วแบบนี้ถือหิ้วแบบนี้ก็ได้หรือถือพักมือแบบนี้ก็ได้นะคะหรือคุณลูกค้าจะแกว่งแขนหิ้วก็ได้แล้วแต่เลยนะคะอีกแบบหนึ่งมันถือแบบนี้ได้ค่ะ ถือแบบนี้ได้เลยถือสองข้างแบบนี้ได้เลยเห็นปะ เห็นพี่ถือสองข้างปะ ถือแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ตัวช่องของเขานะคะจะมีรูร่องระบายอากาศแบบนี้นะคะอยากให้ดู detail ของเขาใกล้ๆนะคะตัวตะกร้าเนี่ยจะเป็น พลาสติกที่เป็นเนื้อด้านนะคะพลาสติกเนื้อด้านไม่ใช่เนื้อมันเงาแบบบางๆอันนั้นไม่ใช่อันนี้เนื้อด้านและหนามากนะคะ ข้างใน โล่งๆแบบนี้เลยนะคะข้างในโล่งๆแบบนี้เลยขนาด42
เออ
คูณ 30นะคะสูง37เซนติเมตร ลูกค้าเอ๋ย
พูดไปไม่ได้แล้วนะ
สูงฟุตกับ7เซนโอ้โห สูงมากๆนะคะลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะคะแล้วตัวเนี้ยมันคือมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเข้ามุมเข้าช่องเข้าร่องแบบโอ้โหดีมากๆนะคะหรือเอาไปไว้ใต้โต๊ะก็ได้ มาพี่ใช้ตะกร้าผ้าไว้ใต้โต๊ะ
แล้วอะไร
ก็เก็บ
เจ็บพาอ๋อ
มันเก็บไว้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเข้าได้สะดวกนะลูกค้านะตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะเอาไปเลยในราคาใบละ
100 49 บาท
149 บาทเท่านั้นลูกค้า149 บาทเท่านั้นลูกค้ากดเลือกซื้อได้เลยนะคะมีให้เลือก2สีสี turquoise กับสีชมพูพีจ้า
ถ้าไม่อยากคอยก็ซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องคอย
ใช่แล้วไม่ต้องคอยนะคะ ตัวนี้ตะกร้าผ้าจัมโบ้กันดีกว่าตัวตะกร้าผ้าจัมโบ้ BK04 ลูกค้า ตะกร้าผ้าจัมโบ้ BK04 ใหญ่มากๆนะคะมีให้คุณลูกค้าเลือก2สีไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีชมพูนะคะคุณลูกค้ามันใหญ่จริงมันจัมโบ้จริงนะคะเดี๋ยวเอิญดูไซส์ให้ ขนาดของเขานะคะ42 คูณ 48 สูง 43.5 เซนติเมตร ตัวนี้นะคะ ถึงตัวนี้นะคะจะเป็นพลาสติกที่มันเงาวาวนะคะแต่บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานคงทนมากๆนะคะ คุณลูกค้าดู เอิญบีบเนี่ยมันยังไม่เข้าหากันเลยนะคะมันแน่นมากๆนะคะถือจับได้แบบเดียวแบบนี้นะคะลูกค้าจะ ตัวเนี้ย บางคนอะ เอาไปใส่ ของเล่นลูกก็ได้พวกชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใส่ในนี้ก็ได้หรือบางทีนะ
เออ
ของเล่นไม่ต้องใส่ลูกลงไปในนี้แล้วก็
อุ้ย
ไฟไปโอเออย่างนี้ก็ได้ลูกค้านะคะใส่เด็กไปได้ทั้งคนเลยนะคะ
อ๋อ อืม
อ่ะราคานะคะใบละเท่าไหร่นะ100 กว่าบาทปะ
179 บาท
179 บาทคุณลูกค้าเพิ่มจาก30 บาทจากเมื่อกี้นะคะเพิ่ม30 บาทจากเมื่อกี้ลูกค้าได้เพิ่มไปอีก 10% อ่ะ
โอ้
10-20 เซนเลยนะคะลูกค้าคุ้มมากๆนะคะ179 บาท เลือกได้เลยลูกค้าโอ้โหคุ้มจริงๆ179 บาทนะคะ179 บาท BK04 นะจ๊ะ
ใช่ครับ
ไปต่อ
ไปกันต่อ ไหนๆก็พูดถึง เอาของใช้ในบ้านละอีกสักนิดนึง
มาค่ะ ที่เอิญชอบมากที่สุดเลยตัวนี้นะคะ ไม้แขวนเสื้อนะคะถึงเราจะไม่ค่อยชอบเราไม่เคยซักผ้ารีดผ้าถูบ้านหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าเราใช้ ให้แฟนใช้
แต่ นะคะตัวนี้นะคะหมุนได้360องศาเลยลูกค้าตัวนี้ไม้แขวนที่หมุนได้ถึง360องศาเลยรุ่น HG 3015S นะคะ มันกางได้ มันยืดหดได้นะคะตัวนี้เราเห็นปกติมันขนาดเท่านี้ใช่ไหม มันอ้าได้ถึง69เซน
นี
นี่นะคะ69เซนติเมตรนะคะตัวนี้นะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเป็นเสื้อสูทนะคะสามารถแขวนตัวนี้ได้เอาตัวนี้ไปแขวนได้นะคะเสื้อสูทชุดทำงานนะคะพวกกระโปรงกางเกงนะคะแล้วก็ผ้าขนหนูนะคะตัวนี้สามารถแบบแขวนหรือว่าตากก็ได้นะจ๊ะ69เซนราคา
่ นะ
29 บาทเท่านั้นค่ะ
เพราะในไลน์เท่านั้นด้วยนะ
เฉพาะในไลฟ์นะเพราะว่าปกติข้างนอกไลฟ์เราขายอยู่ที่59 บาทลูกค้าขายอยู่ที่59
ใช่
บาทแต่วันนี้เอามาลดให้ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ 50% เลยนะคะ 50% เลยตัวนี้อยู่ที่ราคา29 บาทเท่านั้นนะคะมีให้คุณลูกค้าเลือก2สีไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีชมพูค่ะสีฟ้าหรือสีชมพูนะคะตัวนี้หู มัน detail เก๋ตรงนี้ที่มันหมุนได้พอหมุนได้เสร็จปุ๊บ ยืดได้อีกต่างหากนะคะหมุนได้ยืดได้นะคะจะอะไรล่ะไม้แขวนเสื้อนี่ไง
คิดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ
ลูกค้า29 บาทนะคะ29 บาทลูกค้าเลือกได้เลยนะคะลูกค้าเลือกซื้อได้เลย29 บาทนะจ๊ะ ที่น้องปักหมุดให้เลยนะคะที่น้องปักหมุดให้เลย
ใช่ครับ
นะจ๊ะ ต่อไปเดี๋ยวขอไปอีกตัวหนึ่งนะคะ BS20 ตัวนี้ BS20 เป็นขันน้ำพลาสติก เกรด A อย่างดีเนื้อเหนียวเนื้อหนาเนื้อ
แน่น
แน่น <laughs> นะคะมาตัวนี้แล้วเป็นตัวนี้เป็นลายใหม่ด้วยลูกค้าลายใหม่ด้วยนะคะเส้นผ่าศูนย์กลาง20 เซนค่ะเส้นผ่าศูนย์กลาง20 เซนสูง 7.5 เซนใบใหญ่มากๆนะคะนี่ลายของเขามีลายน้องเอสกิโมนะคะมีลายน้องหมีขาวมีลายฮิปโปนะคะแล้วก็มีลายเพนกวินนะคะมีให้เลือก3สีด้วยมีสี turquoise สีม่วงสีชมพูพีชใบละ39 บาท ใบละ39 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าเอ้ยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ39 บาทนะคะใช้ได้นาน ใช้ได้นานจริงๆนะคะคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะเอาไป ที่จริงนะเอาไปวางแล้วก็เอาของเล็กๆน้อยๆใส่เหมือนแบบเป็นของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้าที่ให้มันระเบียบอะวางได้เลยนะคะเอาไปเก๋ๆวางเก๋ๆ
เออ เออไปตกแต่งห้องอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ไหม หรือจะเอาไปแบบใส่น้ำแล้วก็ลอยดอกไม้
ใช่
เอาไปคิดอะไรวะนะ
อะไร อะไรอ่ะ
เออนะคะคุณลูกค้า
คุณไม่เอาไปเลี้ยงปลาก็ได้5 นาทีสุดท้ายขอทวนสินค้าที่เพิ่ง new available วันนี้หน่อย
นะ New Arrival นะคะ ตัวนี้นะคะ
แต่ลูกค้าอยากกดสั่งซื้อภายในไลฟ์
กินมาไม่แป๊บนึงดิ
สินค้าดีมีคุณภาพ
เดี๋ยว กินกินลองทำ นี่
ถ้า
มาลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นสินค้าใหม่นะคะรุ่น KC 400 รุ่น KC 400 นะคะหูหิ้วของเขาเหมือนกันเลยนะคะมีหูหิ้วจับขนาดมือแบบนี้นะคะตัวฝาของเขาสามารถวางแก้วได้2ใบแบบนี้ค่ะตัวล็อกนะคะดันขึ้น ปึ้งดันลงตึ้ง เปิดเข้ามานะคะเป็นโฟม PU เต็มใบนะคะจุได้ถึง4ลิตรค่ะตัวนี้โฟม PU เต็มใบจุได้ถึง4ลิตรนะคะเก็บความเย็นได้นาน8ชั่วโมงบวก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 นะจ๊ะเก็บความเย็นได้นาน8ชั่วโมงบวกบวกบวกนะคะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด3สีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีเขียวและอีกสีหนึ่งเป็นสีชมพูนะคะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะน่ารักมากๆเป็นลายน้องแมวทับกันแบบนี้นะคะเป็นลายน้องแมวทับกันแบบนี้นะคะ ต่อไปนะจ๊ะต่อไปสินค้าใหม่อีกแล้วนะคะเป็นแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำเก็บความเย็นตัวนี้เก็บความเย็นได้นานถึง4ชั่วโมง4ชั่วโมงบวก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 นะจ๊ะคุณลูกค้าหูหิ้วจับถนัดมือแบบนี้นะคะแล้วก็ช่องใส่หลอดเป็นช่องยกดื่มแบบนี้นะคะช่องยกดื่มแบบนี้ภายในนะคะมันเปิดฝาแบบนี้ปึ้งนะคะรุ่นนี้นะคะ CM16 นะจ๊ะขนาด16 ออนจ้ะมีให้เลือก2สีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือสีฟ้านะคะลาย Eskimo Summer Face จ้าลาย Eskimo Summer Face แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรุ่น3ลิตรค่ะสินค้าใหม่รุ่น3ลิตรนะคะสินค้าใหม่รุ่น3ลิตร KC 300 SQ ค่ะ
พูดเร็วจัง
รุ่นนี้นะคะ KC 300 SQ นะคะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด2สี2สีคือแบ่งเป็นโทนเลยนะโทนเราทำมาเป็นสี two tone นะคะแนะนำเลยเมื่อกี้เราเปิดอันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราเปิดอันนี้ให้ดูนะคะตัว body ของเขานะคะเป็นสีชมพูค่ะฝาของเขานะคะเป็นสีฟ้านะคะช่องใส่หลอดสามารถใส่หลอดปกติได้อย่างเดียวเลยไม่สามารถใส่หลอดใหญ่พิเศษได้นะคะเก็บความเย็นได้นานถึง